สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ มาเยี่ยมเพื่อนบ้านเด้อค่ะ บ้านบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนของเพื่อนบ้านอีกทีนึง แต่เพื่อนเขาไม่อยู่เลยมาแอบถ่ายคลิปให้เบิ้งค่ะพี่น้อง เพื่อนเขาเป็นคนฟิลิปปินส์เด้อนี่สุดท้ายเขาปลูกต้นไม้มีหอดสาว่ายน้ำเด้อเพื่อนเขาไปทำงานค่ะพี่น้องอันนี้นี่หน้าบ้านเขาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ถ้าถ้าเขาอยู่ก็จะมีปาตุงปาร์ตี้กันนี่แหละค่ะ เนี่ยสิเบิ้งมารีวิวให้เบิ้งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมีสาว่ายน้ำพร้อมด้วยค่ะ นี่เคยมาไหวแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวสิสิพาไปทางทางฟังผุนด้วยค่ะ หลังบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้คือหน้าบ้านเขาเด้ค่ะ พี่น้อง นี่ นี่เขามีสวนผักต้น เออเขาปลูกเนี่ยต้นแตงต้นหยางด้วยค่ะ เขาจะเป็นโล่งโล่งปลูกผักเขาก็มีด้วยค่ะ พี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ไปดูที่เขาปลูกอะไรมาเขาแตงแตงกำลังมีดอกค่ะ พี่น้อง อืม เอมันดา อยากกินแตงอ่ะเมื่อไหร่จะมาหุยพี่เตี้ยเบิ้งแต่แตงเฮ้อมีบะเขือเทศผูว้าวโอ้ยผุนผุนมีสตรอเบอรี่พร้อมเอมันดาเร็วเร็วตู้เลนุด <laughs> อยากกิน <laughs> ว้ายผุนนั้นมันสุกแล้วแหม่คือบ่เก็บกินมานั่นน่ะพี่เตี้ยเบิ้ง
เรามาเก็บอยู่มั้ง
สตรอเบอรี่แหม่มันแดงข้างคายแล้วพุ่นน่ะเดี๋ยวนกก็มากินหมดดอกคันบ่เก็บกับของข้าแต่เห็นงาน อันนี้คือต้นมันฝรั่งเด้อค่ะ พี่น้อง นี่คือต้นมันฝรั่งนะคะ เนี่ยต้นมันฝรั่งเด้อค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นมันฝรั่งจะเป็นยังสี่เด้อเนี่ยต้นมันฝรั่งเราสิพาไปส้มสวนของไอ้ไอ้ไอ้พี่เตี้ยน้ำเด้อเนี่ยมามาพี่ค่ะมาเบื้องต้นแอปเปิลบัดที่นี่พี่เตี้ยออกมาทางพี่เลยนี่เด้อค่ะ อันนี้หลังบ้านเพิ่นค่ะ พี่น้องหลังบ้านเดี๋ยวเจ้าของไปทำงาน ยังไม่เข้าบ้าน เนี่ย นี่ต้นต้นแอปเปิลค่ะบ้านบ้านในหน่วยบ้านในใหญ่อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ นี่ต้นมันฝรั่งค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เนี่ยต้นมันฝรั่งเด้อนี่เนี่ยต้นมันฝรั่งเป็นจังซี่เด้อที่เขาขายหน่วยอยู่ตลาดนะที่เห็นแต่หัวมันโคโลเคเลนะอันนี้ก็คือต้นหอม
ปีนี้บักแอปเปิลเอไม่ด่าก็บ่มีหวะ
เอ้าทำไมแอปเปิลเอ่อปีนี้บ่ดกเหรอ
ปีนี้แอปเปิลเอไม่ด่าก็บ่ได้
ทำไมเออ ปีนี้แอปเปิลเอมันดาบ่ดกเนาะบ่มีเลยบ่ขึ้นแหมมัน
มันแรงมันแห้ง
มันแรงคือว่าแหละอืมเนี่ย ต่อไปก็เป็นบ้านบ้านพี่เตี้ยเพิ่นเนี่ยเนี่ยมันติดกันไหมคะพี่น้องมาเบิ่งสวนพี่เตี้ยเด้อบาดที่นี่
ส่วนพี่ยังขี่หาให้
แต่มาดูสวนของพี่เตี้ยนะคะ จะมาชมสวนก่อนชมสวนพี่เตี้ยเด้อบาดที่นี่อึบอึบรอดรอดป้านแอปเปิลพี่เตี้ยมันกินได้แล้วสมแล้วนี่
ยังขมก็ดอก
ป้านเบิ่งแน่นี่ของของพี่เตี้ยคือดกแท้แอปเปิลนี่พี่เตี้ยแหม่เบิ่งแน่พี่น้อง
ต้องรอมันใหญ่ก็นี่จักหน่อย
เบิ่ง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 
สีเบิ่งบ่เชื่ออย่าขม
ป้า ดดกคักเบิ่งเดี๋ยวลองชิมก่อนป้าดดกคักดกแน่
พี่ตัดอันกลางมันออกตัวขมยังว่ามันฝาด
อืมฝาด
จะเสียเอี้ยหรือเป็นหยังเลยเนี่ย
อืม โอ้ยหน่วยใหญ่แต่ว่ามันฝาดพี่น้อง
สิแพงอีหยัง
เอาก็ยังว่าเนี่ยยังว่าเนี่ยมันมันดกดกมึงแน่พุ่นพุ่นพุ่นป้าดพี่น้องเลยไล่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 เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ดกคัก
น้อยมากินโลด
เออตอนนี้คือดกแท้บัดของเอมันดาคือบ่ดกสนิเด้อนี่
พี่ตัดตรงกลางมันออก
โอ้เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องดกดกซะ นี่นี่ โอ้ปีนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้กลับไทยเพิ่นเลยเพิ่นเลยแต่งต้นใหม่แต่นะมันเลยดกสันเด้เดิน
เอ้ยตัดแต่ปีกไก่
เอาตีเบิ่งแน่พุ่นน่ะนะ
ตัดกันยากัดกัดเนี้ย
ป๊าดเบิ่งแน่ดกคัก
ตัวนี้บ่คืนเลย
เออดกดกดกค่ะ
ตัวนี้บ่คืนมิตรโล
อุ้ยเบิ่งแน่จังได้ดกคักดกแน่เถอะเบิ่งแน่อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
เด็กน้อยเขามาเอา
ดกคัก อืมเดี๋ยวให้มันสมอีกจักหน่อยหนึ่งมันเอามากินสมย่างแซ่บด้วยค่ะแท่นบักม่วงได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มันโสมมันฝาด
อืมนี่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  แต่แต่ว่าตัวนี้มันคือ
ตัวนี้อันบ่เป็นแต่ว่าตัวนี้แซ่บ
เออตัวนี้คือบ่ขึ้นหน่วยเอาฮีนี่
ตัวนี้กินซุกแซ่บ
แต่ว่าตัวนี้สุกแซ่บแม่นบ่อันนี้กินสมแม่นบ่
กินส้ม
บุ้ยมาเบิ่งสวนผักเพิ่นเด้อบัดที่นี่เนี่ยมาลงมาเบิ่งลงเก็บผักเพิ่นบัดที่นี่พี่น้อง
พี่ของพี่บ่เคยงามหรอก
มีผักอีตูบ่ปลูกบ่ผักอีตู
มีจ้า
เออ ป๊าดพุ่นน่ะเพิ่นเปิดปลูกแตงแตงเพิ่นกำลังขึ้นเบิ่งเบิ่ง
เปิดเปิดบ่ได้เพราะว่ากวางมันเข้ามากิน
นี่ค่ะโอ้บักพริกนี่นี่อันนี้ลงเก็บไอ้ลงผักเพิ่นนี่พุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งแตงเด้อพุ่นพุ่นแตง พุ่นหน่วยหน่วยยาวโคโลดเคเลดอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเพิ่นห้อยไว้ เอาไปเบิ่งลงพุ่น มาเบิ่งลงพี่ค่ะ
อันนี้มีแต่สะระแหน่
สาระแหนนบ่
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากได้ก็เก็บเอา
แม่นเดี๋ยวสิเก็บสาระแหน่อยู่เดี๋ยวจะไปกินกับขนมจีนจะทำขนมจีนนี่นี่ดงสาระแหน่เพิ่นค่ะพี่น้อง
ของพี่เก็บเอา
เก็บตัวนี้เลยบ่
เก็บไว้นี่ละ
โอเคเดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่เด้อบัดนี้
บ่มีหยังแล้ว
บ่มีเราเป็นบ่โอเคค่ะค่ะเก็บเก็บใบสะระแหน่ก็เด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ตอนนี้เจ้าของสวนมาแล้วนะจ๊ะเจ้าของสวนกำลังจะ กำลังสิอืมกำลังสิเด็ดเอาเอาเอาแตงไปตำไหมคะพี่น้องจะกินข้าวร่วมกันนะคะ วันนี้พี่น้องขา
Mitä? Onkohan
ไอเอสมิตา
เออเราต่อวิดีโอ
โอ้ย อือฮึมาไล่ตามอยู่ อืมวิดีโอ
Aha.
อืม เอาก็อีโซ
Joo, iso.
เออโยโย อือฮึ
Onko kaksi riitä?
รีจ้ะ นั้น
อือฮึ
รีจ้ะรี
ว้าว นี่เห็นแตงไหมคะ แตง Finland ลูกใหญ่ไหมคะ อุ้ยคือลูกงอเนาะบัดที่นี่ <laughs> คุยมาได้หรอเด้อค่ะบัดที่นี้ <laughs> อ้ายนี่แหละค่ะเจ้าของบ้านเพลินมาแล้วเลิกงานแล้ว
ไปไปเก็บตัวเปรุนามารีเลย
ไป เราไปเตเกเอ่อ
Mennään peitä perään.
อือฮึโอเค
อืมการว่าไปให้ไหนเลย
อืม
Mennään otoi, mennään onko se jotain lisää?
อ๋อโอนมาเลยเยอะ
Ei vielä, pitää paistaa vielä.
โอ้ย เอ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 เก้าวัน
Yksi tunti.
นี่ ยอ โอเคเมไม่ได้เมไม่ได้เกออนซาลาตีกูกูลูกู
ชั่วโมงหนึ่ง
โอเค ตุนตี ยอยอตุนตีหน้าดาน อ้ายจีนาเบื่อ อาลาอาลาเบื่อป้อย อาลาตะเกเบื่อป้อย